พวกลูกกุ้งลูกปูกั้งทะเลอ่ะมีหอยแน่ๆหอยสองฝาหอยฝาเดียว แล้วก็มีปูที่เห็นเบื้องต้นนะครับ
เหยื่อตกปลาใต้ อยากไปเล่ด้วยตาว่าพบอะไรบ้าง มันไม่ใจอย่างตัวส่งตัวเหมือนตักทีเขาพูดนะคะ
มันมีความอุดมสมบูรณ์มากครับในท้องทะเลของระนองนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ถึงเวลาของพลเมืองขยายเรื่องท้องถิ่นเชื่อมความคิดสังคมกับเสียงเปลี่ยนเมืองและฟักแฟงวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ วันนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปสำรวจทะเลในพิกัดที่จะมีการเดินหน้าโครงการท่าเรือน้ำลึกระนอง-ชุมพร ภายใต้โครงการใหญ่คือแลนด์บริดจ์ค่ะ หลังก่อนหน้านี้สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเรียกย่อๆว่าสนข.เขาออกมายืนยันว่าการทำ EHIA โครงการแลนด์บริดจ์เป็นไปตามกฎหมายถูกต้องตามหลักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและระบุว่าพบจุดที่มีความสมบูรณ์ต่ำ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะมีข้อสังเกตจากภาคประชาชนและภาควิชาการว่าขอบเขตการศึกษาโครงการระยะทางเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นมันไม่ครอบคลุมพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดค่ะโดยในรายงาน EHIA ระบุว่า 1 ตารางเมตรพบสัตว์น้ำหน้าดินเพียง 1 ชนิดจำนวน 7 ตัว เพื่อค้นหาความจริงข้อนี้สมาคมวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งประเทศไทยองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมจับมือกันลงพื้นที่ที่อ่าวอ่างจังหวัดระนองแล้วก็ไปที่แหลมริ้วจังหวัดชุมพรนะคะเป็นพิกัดที่จะมีการก่อสร้างโครงการท่าเรือล้ำลึกทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันและอ่าวไทยค่ะเขาไปชวนคนในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอกะเปอร์และอำเภอสุขสำราญของจังหวัดระนองร่วมกันเก็บข้อมูลทางทะเล ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นปฏิบัติการวิทยาศาสตร์พลเมืองร่วมสำรวจสัตว์น้ำหน้าดินแล้วก็จำแนกชนิดด้วยนะคะเป็นการสุ่มเก็บตัวอย่างในพื้นที่แหลมอ่าวอ่างแล้วก็ดอนตาแพ้วที่ระนองค่ะซึ่งจุดนั้นเป็นพื้นที่ที่เขาเล็งว่าจะก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกฝั่งระนองถ้าสร้างจริงเนี่ยจะต้องถมทะเลขนาด 6,975 ไร่เพื่อทำท่าเรือน้ำลึกนะคะกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลและชาวบ้านค่ะเขาไปสำรวจสัตว์หน้าดินในบริเวณนี้ทั้งหมด 15 จุดนะคะคุณผู้ชมแบ่งเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นจุดสีเหลืองด้านล่างเป็นพื้นที่โครงการท่าเรือ 5 จุดค่ะแล้วก็จุดสีแดงๆก็คือพื้นที่บริเวณอ่าวอ่างนะคะไปสำรวจที่ดอนตาแพ้วด้วยเป็นจุดที่จะมีการถมทะเลเพื่อสร้างท่าเรือน้ำลึก สำรวจตรงนี้เพื่อให้เห็นความหลากหลายของสัตว์หน้าดินค่ะซึ่งสัตว์หน้าดินที่พบส่วนใหญ่เป็นกลุ่มหนอนทรายไส้เดือนทะเลที่เป็นอาหารของสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆแล้วก็กลุ่มสัตว์น้ำเศรษฐกิจวัยอ่อนอย่างลูกกุ้งลูกปู ก็พบในการสำรวจครั้งนี้ด้วยนะคะชวนคุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการพิสูจน์ทะเลไม่ร้างจากคุณคัมภีร์สุขเปรมสื่อพลเมืองภาคใต้ค่ะ
อยากไปเล่ด้วยตาว่าใช่ว่าไปตักดินนั้นว่ามันพบอะไรบ้าง บริเวณที่ว่าอ้าวอ่างเกยหน้า คนมันจะโกพยายามโดนตาเพลวนี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์มาก สัตว์หน้าดินยังทุกชนิด ห้อยปูปลากุ้งทุกอย่าง
30คูณ30อ่ะ30มันก็คือประมาณ 0.1 ตารางเมตร นั้นดินแต่ละถุงแต่ละซ้ำที่เราเก็บมา มันจะอยู่ขนาดพื้นที่ประมาณ 0.1 ตารางเมตรงั้นถ้าเกิดเราจะคิดเป็นต่อ 1 ตารางเมตรอ่ะแต่อันก็คือคูณ 10 เข้าไป ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยสมมุติถ้าเราเจอประมาณสัก100 ตัวเนี่ย มันก็หมายความว่า1,000 ตัวต่อตารางเมตร
เจอหอยแครงนะครับเจอหอยแครงเจอหลากหลาย เจอทุกชนิดนะครับมีตังนอนมีตังลูกกงลูกกังนะครับมีตังหลากหลายนะครับ ไปที่ดอนตาแพ้วหรือว่าไป ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมี เจอคนนี้บ่อยนะครับมีตังหลากหลายมีอุดมสมบูรณ์
ไส้เดือนทะเล
โคลนปนทราย หยาบ
ยาวยาวมาก อันนี้มันจะถ้าอยู่ในทะเลมันก็ไม่ตายมันจะไปงอกหัวอีก
ใช่
แต่
ใช่
จ้า
ขาดสองต้นไปงอกใหม่ได้
จ้า
มันได้
มันเป็น แหล่งอาหารของสัตว์ทะเลที่สมบูรณ์อ่ะถ้าว่าโครงการเขาลงใช่ไหมมันก็มีผลกระทบอ่ะ เพราะว่าเราหากินอยู่กับสัตว์ทะเล
ของนี้เลย
นี่เจอของนี้เลย
อันนี้คือตัวอะไร โพลิขีดนับยัง
ใช่นับได้ขีด3
โพลิขีด
อันนี้นะ3แล้ว
เราหากินอยู่ตรงนั้น มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่าเรามาเมื่อทุกวันเพราะเรามาวางอวนกุ้งมั่งตกป่าทรายมั่งวางปูมามั่ง ตรงนั้นนั้น ที่หากินของพี่น้องจากบ้านทุก คนกะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงมีคำถามในใจใช่ไหมคะว่าสัตว์ทะเลหน้าดินมันมีบทบาทสำคัญยังไงกับระบบนิเวศแล้วสรุปแล้วทะเลที่ถูกเล็งว่าจะสร้างท่าเรือน้ำลึกในโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยมันร้างจริงไหมถ้าสร้างจะกระทบสัตว์หน้าดินมากน้อยแค่ไหนวันนี้ตอบกันชัดๆกับอาจารย์ศักดิ์อนันต์ปลาทองนะคะอาจารย์ประจำหลักสูตรชีววิทยาสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และท่านเป็นนายกสมาคมวิทยาศาสตร์ทางทะเลแห่งประเทศไทยค่ะอาจารย์ศักดิ์อนันต์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขาไปสำรวจเองนำทีมเองร้างจริงไหมคะสมบูรณ์ต่ำจริงไหมคะตามรายงาน EHIA เนี่ยค่ะอาจารย์
ก็จริงๆผมไม่คาดคิดด้วยซ้ำไปนะว่าความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมากกว่าที่คาดไว้เยอะมากครับไม่ใช่แค่ว่า
อ๋อ
ไม่กี่ตัวหรือว่า ตามจำนวนที่ใน EHIA ที่บอกไว้ครับก็เราก็ตกใจกับตัวเลข ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราสำรวจรอบด้านเลยซึ่งรอบด้านเนี่ยเป็นทั้งพื้นที่สงวนชีวมณฑลระนอง
ค่ะ
เป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติอย่างอ่าวกระเปอ
สมบูรณ์มาก อืม
ใช่ครับหรือเกาะพะยามซึ่งเพิ่งประกาศเป็นพื้นที่คุ้มครองทางทะเลชายฝั่งของกรมทช
ค่ะ
และยังอยู่ใน tentative list อะ แต่ว่าตรงเนี้ยตรงที่เป็นท่าเรือเนี่ยอันเนี้ยอยู่นอกเขตพื้นที่อนุรักษ์นะครับเราก็คิดว่ารอบด้านเนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์ทั้งหมดตรงนี้ไม่น่าจะต่ำขนาดนั้นนะครับก็เลยมีโอกาสลงไปเราก็ชวนกันไปดูอะครับ
อือฮึอือฮึ
ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสัตว์หน้าดินสัตว์หน้าดินก็คือสัตว์ที่อยู่ตามพื้นตามใต้ดินเนี่ยครับ
ค่ะ
มันก็จะเป็นพวกอาหารของกุ้งหอยปูปลาหลายๆชนิดที่เราพบบริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ไปตักดินครั้งหนึ่งเนี่ยคือ
ซึ่ง
0.1 ตารางเมตรอาจารย์เจออะไรบ้าง
เฉพาะแค่ 0.1 ตารางเมตรที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างแบบเห็นได้ชัดแบบติดในตะแกรงร่อนเนี่ยครับที่เราเห็น อยู่ในถาด ที่วางดูในกล้องใต้กล้องครับก็
ค่ะ
30-40 ชนิดที่เห็นนะต่อ 0.1 ตารางเมตร คือไม่ใช่1ตารางเมตรไม่ใช่1ตัวต่อตารางเมตรอย่างในรายงาน
อืม
EHIA เนี่ยชัดเจนเพราะว่าทุกคนเป็นพยานร่วมกันเพราะเราตักมาเนี่ย ก็ผู้สื่อข่าวก็อยู่ด้วยกันชาวบ้านก็อยู่ด้วยกันตักขึ้นมาแล้วก็มาร่อนผ่านตะแกรงทุกคนเห็นกระบวนการพร้อมกันหมดนะครับ
ค่ะ อืม
ในกระบอกเก็บเนี่ยที่เราส่องดูจำนวนมากแล้วจริงๆเนี่ย มากกว่าที่คาดคิดไปอีกซึ่งทำให้ผมเนี่ยกลับมานั่งคิดด้วยซ้ำไปว่า จริงๆตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงกว่าบริเวณป่าชายเลนที่อยู่รอบด้านเสียอีก
อ้าว
อันนี้เพิ่งเริ่มคิดใหม่เลยว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดรวมอะครับ
ค่ะ
จุดรวมในทางวิทยาศาสตร์มันคือเขาเรียกเป็น sink ecosystem คือจุดที่รับทั้งธาตุอาหารต่างๆหรือว่าลูกพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยที่เกิดอยู่รอบทิศเลยเขาไปเกิดในป่าชายเลนรอบด้านตามแนวปะการังที่เกาะพะยามที่ดอนตาแพ้วที่เป็นเนินทรายเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยปลายทางเนี่ยปรากฏว่าอยู่ตรงนี้เลย
อือฮึ ค่ะ อือฮึอือฮึ
ตรงที่เป็นท่าเรือน้ำลึกเพราะฉะนั้นเราจะเจอเนี่ยเท่าที่เบื้องต้นนะครับเจอว่าเจอเยอะกว่าบริเวณอื่นเสียอีก
โอ้ค่ะแปลว่าสมบูรณ์นั่นแหละค่ะใช้คำง่ายๆก็คือมีความสมบูรณ์
สมบูรณ์มากเพราะว่าเลยเป็นข้อสังเกตไงว่าวันที่เราออกทะเลครับเรือเต็มทะเลเลยครับตรงนั้นเลย
ค่ะ อืม
ตรงที่เป็นท่าเรือเนี่ยเรือเต็มทะเลตั้งแต่เช้าเลย
อืม
เช้าเสร็จเที่ยงปั๊บเขาต้องกลับเพราะว่า เยอะได้20-30 โลกุ้งแชบ๊วยเนี่ยก็กลับ แล้วลำอื่นก็ออกกันมาต่อเนื่องเต็มทะเล
ค่ะอาจารย์คะมีสัตว์น้ำชนิดไหน
คิดง่ายๆว่าทะเลกว้างใหญ่เนี่ยครับ
มีสัตว์น้ำชนิดไหนที่ชี้วัดความสมบูรณ์แล้วอาจจะไม่เจอในที่อื่นไหมคะจากการตักหน้าดินสำรวจรอบนี้ค่ะอาจารย์
ทะเล คือตอนนี้เดี๋ยวอยู่ในระหว่างการจำแนกชนิดอย่างละเอียด อันนี้ต้องอยู่ในห้องปฏิบัติการนะต้องศึกษาในห้องปฏิบัติ แต่เบื้องต้นน่ะเท่าที่มองเห็นด้วยตาเปล่าตอนนี้ครับผมกำลังมองว่าตรงนี้เยอะที่สุดละ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ผมบอกกำลังจะบอกว่า ทะเลกว้างใหญ่ไพศาลบอกว่าเรือไม่ได้อยู่กระจายทั่วทั้งทะเล เรือประมงพื้นบ้านเนี่ยครับมันรวมตัวอยู่ตรงนี้เลยเป็นร้อยร้อยลำ วันนั้นถ้าเกิดใครได้เห็นภาพเรือทุกลำมากองอยู่ตรงนี้หมดเลย
อืม
ไกลออกไปถัดออกไปก็ไม่มีเรือ
ค่ะ
ทุกเรือทุกลำมาตรงนี้แปลว่าตรงนี้เป็นที่รวมเลยครับ
ค่ะ
เป็นที่รวมของสัตว์น้ำสารพัดชนิดที่มาตรงนี้ แล้วตรงนี้ไม่มีแนวปะการัง ไม่มีหญ้าทะเล
อืม
แต่เห็นว่า กุ้งทั้งนั้นเลย
อืม
กุ้งแชบ๊วยเต็มลำที่ชาวบ้านจับกันได้ มหาศาลเลยบริเวณนี้ครับ
ค่ะ อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นภาพการทำประมงในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีทั้งแมงกะพรุน มีทั้งปลาทูปลาทะเลอุ้ยน่าสนใจมาก แล้วจริงๆ มีภาพแบบเบื้องหลังที่แฟงเห็นอาจารย์ได้ปลาอินทรีตัวใหญ่มากเลยค่ะสำหรับการสำรวจเข้าไปไกลออกไปจากชายฝั่งนะคะ อาจารย์ขานาทีสุดท้ายของรายการ ถ้าอาจารย์จะต้องบอกรัฐบาลอนุทินที่เขาบอกเดินหน้าเต็มที่แลนด์บริดจ์ถ้าจะต้องบอกรัฐบาลหน้าที่จะมากับการเลือกตั้ง จากผลสำรวจที่อาจารย์เห็นกับสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกกับรัฐบาลในคำว่าการพัฒนาเนี่ยอาจารย์อยากบอกอะไรคะ
คือสิ่งสำคัญนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า ตรงนี้เป็นระบบนิเวศทางทะเล ที่ดีที่สุดของประเทศ ในแง่ของความเป็นป่าชายเลนเป็นเอสทูรีที่ดีที่สุดของประเทศ ถ้าเราจะต้องแลกหรือยอมเสียระบบนิเวศที่ดีที่สุดของประเทศ เพื่อโครงการอีกเรื่องหนึ่งอีกด้านหนึ่งเลยที่ไม่ใช่เป็นตัวตนของพื้นที่เนี่ยเราต้องมีองค์ความรู้ในการตัดสินใจบนพื้นฐานของวิชาการที่เข้มงวดมากเพียงพอครับ
ค่ะ
ข้อมูลจาก EHIA มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เราไม่ได้ตั้งใจที่จะศึกษาให้เรารู้อย่างของแท้
อืม
เราไม่ได้ใช้นักวิชาการที่ดีที่สุดมาศึกษา
ค่ะ
ไม่รู้เป็นใครมาศึกษาแล้วบอกว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเลยเนี่ยครับ
ค่ะ
ขนาดข้อมูลทางนิเวศวิทยาซึ่งไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยาก กลับกลายว่าเป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ แล้วข้อมูลอื่นๆที่อยู่ในรายงานเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือได้อย่างไรก็ฝากเป็นข้อคิดนะครับ
อืม ค่ะค่ะคงต้องตั้งคำถามกันต่อวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ศักดิ์อนันต์ที่ร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ
อยากชวนคุณผู้ชมตามกันต่อรวมถึงผลจากแลบด้วยนะคะเพราะเมื่อสักครู่ที่อาจารย์เล่าอันนี้แค่สังเกตด้วยตายังสมบูรณ์ขนาดนี้นะคะเสียงเปลี่ยนเมืองวันนี้เราปิดท้ายรายการด้วยเสียงจากน้องๆโรงเรียนกระเปอร์วิทยาและเยาวชนกลุ่มระบัดใบระนองค่ะได้เรียนรู้การจำแนกสัตว์น้ำหน้าดินภายใต้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลเมืองกับภารกิจการสำรวจในครั้งนี้ด้วยนะคะเป็นเสียงที่คุณกนิกาแพรแก้วนักข่าวพลเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆลาไปเลยพร้อมกับเสียงจากคนรุ่นใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับดูแลแล้วก็บำรุงรักษาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันก็จะได้มีแบบสัตว์พวกนี้จะได้เยอะขึ้นแบบนี้อุดมสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็จะสวยงามตามธรรมชาติครับผมมันจะได้ไม่สูญหายไปจากโลกด้วยครับ
เป็นครั้งแรกครับที่เด็กๆได้รู้จักสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เป็นอาหารของปลาที่อยู่ในระบบนิเวศ พวกเขาก็ตื่นเต้นนะพื้นฐานเด็กที่มาเนี่ยเราเป็นห้องเรียนสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกระเปอร์วิทยา ก็เรามีความตั้งใจว่าเราจะทำค่าย โดยที่มีเชื่อมโยงแต่ระบบนิเวศของป่าชายคลองพระพึงฐานที่เราทำอยู่ แล้วก็ เรียนรู้ถึงป่าชายหาดเลย โดยเราเห็นว่าหาดก็มีความสมบูรณ์ตั้งแต่หาดหินหาดเลนหาดทรายถือว่าพี่ๆมาช่วยให้เราเชื่อมั่นที่จะเรียนรู้กับ เครื่องมือใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ เพื่อสืบค้นหาสัตว์ต่างๆนะครับ